ใส่ซีลมาแบบนี้ครับ
ได้ก่อนก็ได้
มันผิดด้านนะครับ ผิดด้าน <laughs> อันนี้รื้อล้างอัจจาระบีใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้นแหนบแบบมีสกี ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ข้างนี้ก็ใส่มาถูกไหม
ใส่มากลับด้านเหมือนกัน
กลับด้านเหมือนกัน ล้างอัจจาระบีใหม่ครับ อ๋อ น่าจะซีลแตกแล้วแหละ จาระบีรั่วออก ล้างอัจจาระบีใหม่แล้วก็เปลี่ยนแป้นรองแหนบแบบมีสกี แป้นรองแหนบแบบมีสกี ก็จะช่วยได้ในขณะที่รถยางแตกนะครับ ถ้าสมมติว่ารถเราเกิดยางรั่วยางแตกกระทันหันเนี่ย สกีเนี่ยมันเป็นตัวรองรับกับถนน แล้วก็ มันจะช่วยให้สแลกเราไม่ขาดนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีสกีเนี่ยน็อตมันจะรับเต็มๆ ถ้าน็อตรับเต็มๆน็อตมันก็ขาดครับ นี่ขนาดว่ามีสกีนะน็อตยังเหลือแค่นี้ แต่ก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่า น็อตไม่ขาดน็อตสแลกเราไม่ขาด ถ้าน็อตสแลกขาดก็ลำบากเหมือนกันล้อก็ถอยหลังนะครับ ก็จะลำบากนิดนึง นี่แหละครับ ประโยชน์ของสกีนะฮะ มีไว้ก็ดีครับ โอเค